สวัสดีครับโอมี่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็น ep สองนะครับ ในเรื่องของความถนัดนะครับ วันนี้ก็มีคำถามที่ หลายคนสงสัยนะครับ ว่า มีคนสงสัยอยู่สามข้อนะครับ ว่าเรา จะ ตามหาความถนัดของลูกได้อย่างไรนะครับ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ความถนัดของลูก คืออะไรนะครับ แล้วก็ข้อสองก็คือเราจะสังเกตอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือ พิสูจน์อย่างไรว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เราก็มาที่ข้อข้อหนึ่งกันก่อนนะครับ สิ่งที่ลูกของเรา ถนัดนะครับ ให้สังเกตนะครับ จากสิ่ง ที่ลูกเราทำได้ดี นะครับ ไม่ว่า จะเป็น เรื่องของ พรสวรรค์และก็พรแสวงนะครับคำว่าพรสวรรค์ก็คือ สิ่งที่เราสังเกตเขา ทำได้นะครับ โดยไม่ โดยที่เราไม่ต้องสอนนะครับ ส่วนพรแสวงก็คือ สิ่งที่เขาตั้งใจทำแล้วก็พยายามเพื่อจะไปสู่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับ ว่าสิ่งที่ลูกทำ นั้น ใช่ความถนัดหรือไม่นะครับ ให้สังเกตจาก เขาทำแล้วนะครับ มีความสุข แล้วก็ เขาหลงไหลในสิ่งที่ทำนะครับ ไม่อยากออกจาก กิจกรรมตรงนั้นนะครับ แต่ วงเล็บไว้นิดนึงนะครับ ว่ากิจกรรมนี้นะครับ ต้องเป็น กิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ ส่วน ข้อที่สามนะครับ สิ่งไหนนะครับ ที่จะทำให้พิสูจน์ว่าเป็นความถนัด ของลูกนะครับ ให้สังเกตว่า สิ่งไหนที่เขาทำได้ดี แล้วก็ทำซ้ำๆเกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ส่วนมาก ฝรั่งเขาจะบอกว่าถ้าทำได้เกิน ยี่สิบห้า วันหรือ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปนะครับ มันจะกลายเป็น นิสัยแล้วก็ความถนัดหรือว่าความหลงไหลนะครับ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ ติด กับโลกส่วนตัวของเขานะครับ สิ่งนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสังเกตได้นะครับ ว่าเป็นความถนัดของลูกได้หรือไม่ ส่วน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องส่งเสริมให้ลูกอยู่ในแนวทางนะครับ แล้วก็อาจจะลงแข่ง หรือว่า ร่วมกิจกรรมบ้างนะครับ เพื่อ ให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็เพื่อความเป็นเลิศอย่างไรก็แล้วแต่ขอบเขต แล้วก็เวลาที่พ่อแม่ว่างแล้วก็ พอจะ มีเวลานะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ก็ ขอแชร์ไปเท่านี้นะครับ หวังว่ามี ประโยชน์กับ พ่อแม่มือใหม่นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ พอจะ แชร์ไปได้นะครับ ให้พ่อแม่มือใหม่หลายคนนะครับ พอจะค้นหาความถนัดของลูกได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ